ไก่ตะนาวศรีเนี่ยเป็นเลือดไก่พื้นเมือง ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือดพื้นเมืองสูงเลยทำให้สีของขนไก่หน้าแข้งอะไรดำแล้วมันทนต่อสภาพแวดล้อมคุณภาพเราลองกินแล้วรสชาติคุณภาพของเนื้อดีกว่าไก่หลายๆสายพันธุ์ที่เลี้ยงมา เดิมเนี่ยเราเลี้ยงเป็นเอาไก่เนื้ออุตสาหกรรมมาเลี้ยงเป็นเลือดไก่ไก่เขาเรียกอะไรนะบอยเลอร์ไก่เนื้อเลือดไก่เนื้อเยอะซึ่งข้อดีของมันคือโตเร็วแต่ข้อเสียคือไม่ทนต่อสภาพแวดล้อมเราก็เสียหายเลี้ยงสองร้อยตัวอาจจะใช้ได้ถึงแค่ห้าสิบตัวไม่ถึงร้อยตัว ดังนั้นเราก็นึกถึงอาจารย์ลิขิต ที่ที่ทำบริษัทไก่บ้านตะนาวศรีอยู่เพราะว่าตอนสมัยเรียนปวชเราเคยไปทำงานอยู่กับเขาเราก็เลยเอาลองเอามาเลี้ยง เดิมเดิมของเราเนี่ยได้รับการรับรองจากปศุสัตว์เป็นไก่พื้นเมืองเลี้ยงปล่อยได้มาตรฐานฟาร์มนะเออมันก็มีกำหนดพื้นที่ในโรงเรือนพื้นที่ปล่อยเท่าไหร่เรื่องอาหารเรื่องอะไรเนี่ยเราไม่แคร์อยู่แล้วเพราะเรามีสูตรอาหารของเราเราดูพื้นที่เราเนี่ยพื้นที่เรามันมีใบไม้มีแมลงเยอะสุดท้ายเนี่ยที่เริ่มการเลี้ยงตามอัธยาศัยเนี่ยก็ปล่อยปล่อยหาหากินแมลงแต่ว่าไม่ได้ปล่อยแบบไก่พื้นเมืองคืออยากกินอะไรกินแต่ว่ากลับมานอนในโรงเรือนเนี่ยเราก็มีไฟให้ความอบอุ่นกับเขามีอาหารหลักที่เราผสมเองเริ่มต้นเนี่ยเรามาที่หนึ่งวันหนึ่งวันจนถึงใช้ได้เนี่ยสี่เดือนไม่ต่ำกว่าสามเดือนครึ่งอาหารที่เราผสมเองเนี่ยอยู่แล้วเป็นโปรตีนประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอามาถึงเราก็กั้นกกให้พื้นที่ที่กำหนดไว้ไม่ให้ออกไปไหนเราต้องการให้เขาอยู่กับความอบอุ่นช่วงเล็กอ่ะเจ็ดวันแรกอ่ะเหมือนเวลาท้องอ่ะคือตรงนั้นถ้าเราทำดีไก่ก็จะแข็งแรงอาหารหลักจริงๆอ่ะเขาหากินเอากลับมากินที่ที่ในโรงเรือนเนี่ยช่วงกลางคืนเท่านั้นประมาณเริ่มหกโมงเช้ายังไม่หกโมงเช้าเนี่ยตีห้าครึ่งเขาจะออกแล้วผมว่าไม่ถึงสี่เดือนหรอกสามเดือนครึ่งก็ใช้ได้แล้วถ้าอย่างนี้นะโตเร็วกว่าการแตกไซส์น้อยกว่า เคยเคยเลี้ยงทดลองนะการเลี้ยงในโรงเรือนจริงๆแล้วกับไก่เนี่ยโดยทั่วไปไก่ตะนาวศรีเนี่ยมันก็รสชาติเป็นที่ล่ำลืออยู่แล้วว่ามันดีประกอบกับการเลี้ยงที่เราเลี้ยงปล่อยอย่างนี้ด้วยนะเอามาเทียบกันเนี่ยเนื้อเขาจะเป็นสีแดงเหมือนไก่บ้านแต่ว่าไก่ตะนาวศรีเนี่ยจำกัดข้อเสียของไก่บ้านออกไก่บ้านคือเหนียวอันนี้เนี่ยไม่เหนียวเนื้อจะร่อนออกจากกระดูกสามารถที่จะดูดซับเครื่องแกงพวกกลิ่นอะไรต่ออะไรที่เราใส่เข้าไปเข้าไปในเนื้อได้ดีขึ้นสนใจที่จะเลี้ยงเนี่ยเราต้องมีทุนทุนลงเรือนทุนลงในการลงทุนและทุนสำรองเพราะว่าเราไม่ไม่สำเร็จในปีแรกอยู่แล้วแล้วเวลาเลี้ยงเราต้องไปให้สุดถ้าเราเลี้ยงเพื่อที่จะส่งให้มันจบไปจะได้กิโลเจ็ดสิบบาทซึ่งหักแล้วเนี่ยจะเหลือน้อยคือเราต้องเชื่อชำแหละอะไรเพิ่มต้นทุนเข้าไปแล้วขายเองจากเคยเลี้ยงสักห้าร้อยตัวคุณเลี้ยงแค่ร้อยตัวได้สบาย